ก็ขอเจริญพร <laughs> เนาะญาติโยม แฮงใจทั้งหลายของอาตมา บ่ฮู้จักว่าหายไปทางใดเบิด เฮ็ดคลิปมาเนี่ยคนสิเบิ่งก็ก็สิแทบบ่มี สองสามร้อย เออ บ่ทราบว่า หายไปทางใดเบิดบุก็บ่จักล่ะ เออก็ขอไอ้อนุโมทนา ผู้ที่ให้มาเป็นแรงใจ เออก็ขออนุโมทนานำหลายๆ เออยังเข้ามาคอมเมนต์ เออเข้ามาถามข่าวถามคราวอาตมา ผู้ใดสิเม้นมาก็เม้นมาได้เด้อเออ อาตมาก็สิเฮ็ดคลิปแบบบ้าๆบอๆบ้านๆเออเป็นเรื่องเล่า จั่งซั้นจั่งซี้เพราะอาตมาคลุกคลีกับผู้เฒ่าหลาย อาตมาคลุกคลีกับผู้เฒ่าหลายพวกนี้ความรู้เรื่องเก่าๆ เอออาตมาก็เลยสิเอามาเผยแพร่ต่อจั่งซี้นะ <laughs> มื้อนี้ก็สิอาตมาไปเห็น เอ่อคลิปหนึ่ง บ้าคือเป็นตาม่วนแต่มาเว้าให้ญาติโยมฟังก่อนหน้าปะนะว่า <laughs> ความคิด ก็คือคิดประเทศจีน ประเทศจีนบัดนี้เป็นเป็นประเทศใหญ่เด้ เป็นประเทศใหญ่ประชากรหลาย เออประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกว่าคนประชากรประเทศเขา แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็แพ้อินเดียเป็นที่เรียบร้อยเรื่องประชากร เพราะว่าอินเดียเนี่ย เขาเจ้าสิเร่งผลิตประชากรคือแนวใดบุ <laughs> ประเทศอินเดียเลยแพ้เอ้ยประเทศจีนเลยแพ้ เออนี่ล่ะญาติโยม เป็นเกี่ยวกับประเทศจีน เกี่ยวกับผู้นำของเขาไหม เออ ผู้นำของเขานี่พยายามเฮ็ดให้ประเทศเขานี่ หายจากความยากจน สิแทบคนจนสิเขาสิบ่ให้เหลือเลยในประเทศเขา อาตมาฟังนี่มันสิเป็นแค่ไอ้น้ำลายบ่ว่าซั่นเด้ มันสิเป็นแค่น้ำลายของผู้นำซื่อๆบ่คิดในใจอยู่ แต่ว่าหลายปีมาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศจีนเนี่ย มื้อนี้ก็สิบ่ค่อยธรรมะธัมโมดอกก็แทบสิบ่มีธรรมะดอก ก็สิเว้าเรื่องปรัชญาให้ฟัง เออ แต่อย่างประเทศจีนซุมื้อนี้มันคือเป็นประเทศที่ร่ำรวย ติดอันดับของโลก การอยู่การกินของเขานี่ประเทศจีนนี่เป็นประเทศที่โชคดีเด้ โชคดีหลายๆด้าน ทรัพยากรก็หลาย แม่น้ำที่เป็นเส้นเลือดของหัวใจของประเทศนี่เป็น ที่เป็นที่หล่อเลี้ยงของประประเทศชาติ ของคนในชาตินี่ ก็มีหลายสาย คือแม่น้ำคือแม่น้ำไอ้แยงซีเกียง แม่น้ำฮวงโหกับแม่น้ำโขงนี่ เป็นเส้นหลักของประเทศเขา ประเทศจีนก็ได้ได้เปรียบในด้านนี้ บาดที่นี่กันบาดที่นี่มันย้อนคืนย้อนคืนหลังเก่าๆในสมัยนั้น ประเทศจีนนี่มันมีภัยสงครามหลายสมัยนั้นต่างคนก็ต่างต่างคนก็ต่างแย่งชิงกันอำนาจซึ่งกันและกัน ก็เลยเฮ็ดให้ประเทศที่ ก็เลยเฮ็ดให้เป็นประเทศที่บ่พัฒนา จมปักจะสงคราม ผู้ใดขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งก็บ่พอใจก็มาล้มล้างคือเก่า จนว่ากษัตริย์นี่จนว่าล่มสลายไปกษัตริย์ของจีน ก็ย้อนหยังก็ย้อนว่า ต่างฝ่ายก็ต่างบ่ยินยอมอีกฝ่ายหนึ่ง เอาไปมาก็เลยมาใส่ระบอบคอมมิวนิสต์บัดที่นี้ บัดนี้ระบอบคอมมิวนิสต์ก็คือเป็นระบอบที่ว่าเขาคิดว่ามันสิเฮ็ดให้ประเทศเขานี่เจริญ แต่ว่าบ่มีเสรีภาพ ตั้งแต่ไอ้พุทธศาสนา อยู่ในประเทศจีนเนี่ย สิไปปั้นรูปปั้นทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้เด้เขาสั่งทุบเลยประเทศจีน บ่ว่าจะพุทธทุกศาสนา คันสิไปเฮ็ดหม้องหม้องโล่งแจ้งนี่เขาเจ้าสั่งทุบเลย เขาสิบ่ให้คนมอมเมากับศาสนาปานใด แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เขาก็ผ่อนคลายเออผ่อนคลายกับกฎความหมายกฎหมายข้อนี้อยู่แต่ยังไคอยู่ แต่กี้นี่สิสร้างวัดสร้างวา ยาก สิมาไอ้เฮ็ดพิธีกรรมทางพุทธศาสนา หรือว่าสิเฮ็ดพิธีกรรมทางอิสลามหรือว่าคริสต์นี่ สิเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนบ่ได้ สิมาเฮ็ดอยู่สิไปละหมาดอยู่ใจกลางเมืองก็บ่ได้ เพราะประเทศเขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์เขาบ่เชื่อเรื่องหมู่นี้ เขาบ่อยากให้คนเฮานี่ไปจมปักกับแนวหมู่นี้ว่าต่อไป <laughs> เออแต่ว่าก็ยังดีอยู่ที่ว่าเขาเจ้าผ่อนคลายให้แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดในสถานที่นั้น ก็เฮ็ดในสถานที่วัดคันสิสวดมนต์ก็เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดอยู่วัดคันสิละหมาดก็ต้องไปมัสยิด คันสิไปไถ่บาปก็ต้องไปเอ่อคริสตจักรประมาณนี้นะสิมาเฮ็ดนำท้องถนนบ่ได้คือจังว่างั้น เอ่ออาตมาติดตามข่าวอิหยังอ่ะ ไอ้พวกอุยกูร์แหม เขาเจ้าพากันละหมาดอยู่กลางถนนนี่คนเจ๊กคนจีนนี่เอากระบองไล่ตี เออเขาบ่อยากสิให้มีแบบนี้ ต้องเฮ็ดเป็นที่ ระบอบคือระบอบไผระบอบมัน ก็บ่อยากให้แต่ว่าก็มันก็เฮ็ดให้ พวกไอ้มุสลิมพวกไอ้ประเทศที่เป็นมุสลิมนี่บ่พอใจ เออบ่พอใจประเทศจีน แต่ว่าก็ไปยุ่งกับประเทศเขาบ่ได้ ระบอบไผระบอบมัน คือว่านั่น ประเทศจีนสมัยตะกี้อาตมาสิย้อน คืออาตมาได้ติดตามเกี่ยวกับประเทศจีนเนาะ คนเจ๊กคนจีนมันเจอภัยสงคราม ต่างฝ่ายก็ต่างแย่งชิงอำนาจกัน เกิดสงครามอยู่บ่เซา แนวอยู่แนวกินเนี่ยก็บ่มี สิหาอยู่หากินปลาน้ำน้ำปลาน้ำหนองปลาน้ำห้วย มันพากันแย่งกิน บางเที่ยประชากรนี่อดอยากนี่ตายตายย้อนอดอยากตายย้อนอดอดอดอยากไอ้หยังเขาเอิ้น <laughs> ตายย้อนอดอยากนี่อดอยากนี่หมากแค้นนี่ บ่มีแนวอยู่แนวกินว่าต่อไป บ่ <laughs> บ่บ่ซัดก็ไป บ่มีอยู่มีกินเนี่ยตายเป็นแสนสองแสน มันก็พาอพยพตัวบัดนี้ เขาคิดว่าในสมัยนั้นน่ะมันมีประเทศเดียวประเทศหนึ่งในโลกเออประเทศหนึ่งในเอเชีย ที่ร่ำรวยที่สุด ก็คือประเทศไทย คือว่าประเทศไทยร่ำรวยรู้จักบ่ ประเทศไทยนี่มีทางรถไฟ เป็นแห่งหนึ่ง เป็นที่แรกของโลกเออเป็นที่แรกของเอเชียขออภัยอาตมาบ่ผิดบ่โทษ <laughs> เป็น ที่แรกของทวีปเอเชีย มาต่อไป มีก่อนหมู่ เขาเลยถือว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ร่ำรวย มันก็พากันแห่แหนขี่เรือสำเภาอพยพ เออ อย่างเขาเอิ้นว่าสาดผืนหมอนใบ เสื่อผืนหมอนใบ อพยพมาทางเรือสำเภา เออ ขึ้นฝั่งมาประเทศไทย มาเป็นกูลี่ มาเป็นพวกจับกังมาเป็นพวกว่าง่ายคือเป็นขี้ข้าคนไทยล่ะต่อไปสมัยนั้น เขาขนานนามคนเจ๊กว่าพวกขี้ข้า ว่าคนเจ๊กมันสิเฮ็ดงานพวกต่ำๆนะเป็นพวกแบกข้าวสาร เป็นพวกจับกังเป็นพวกเฮ็ดงานอิหยังที่สกปรกที่คนไทยเขาจะบ่มักเฮ็ดนั่น คันว่าง่ายๆคนไทยมักดูถูกพวกหมู่นี้ คนเจ๊กคนจีนนี่ก็ย้อนว่ามันถูกภัยสงครามมาน่ะ มันก็เลยพัฒนาเจ้าของนี่ให้กลายมาเป็น คนขยัน คันบ่ขยันก็บ่มีอยู่มีกินเขาเจ้าคิดจั่งซี้ แต่ว่าคนไทยสมัยนั้นน่ะมัน ดินน้ำอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เขาสิกินเขาอยากสิอยากกินยามใดนี่ เออเอาแหไปหว่านจวกเดียวนี่ได้กินโลด เออ เป็นพวกพืชพวกผักหยังก็หลายหมูหมากาไก่ก็หลาย จนว่าคนเจ๊กที่มันมาเฮ็ดงานเป็นไอ้กุลีเป็นพวกไอ้ ไอ้แบกข้าวสารเป็นพวกอิหยังนี่ล่ะเป็นงานชั้นต่ำ มันเขียนจดหมายไปบอกหมู่มันอยู่ต่างประเทศประเทศจีนนั่นแหละ ไอ้เดี๋ยวนี้เรามาทำงานที่ประเทศไทยว่าซั่นนี่ว่า อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ ขอเชิญพวกพี่น้องเออมาทำงานที่ประเทศไทยเพื่อหาชีวิตใหม่ปะนะ พวกคนไทยเป็นพวกขี้เกียจ เขาว่าฮอดปานนั้นบ่เด้ <laughs> ว่าคนไทยเป็นพวกขี้เกียจ ขี้คร้าน บัดทีนี้มันก็มาตามนั่นมาพากันแห่มา มาเป็นพวกกุลีเป็นพวกอิหยังจับกังเป็นพวกอิหยัง เออ อาหารการอยู่การกินเขาเจ้ากินง่ายๆ เออมีข้าวต้ม กับบักถั่วดินนี่เขาเจ้าก็กินได้แล้วกับเกลือนี่ เออเขาเจ้าก็กินได้ปลาตัวเดียวก็กินได้เบิดมื้อ แต่ว่าคนไทยกินแล้วถิ่มสมัยนั้น เออ คนไทยกินแล้วถิ่มเด้อเพราะอาหารมันหยังอาหารมันอุดมสมบูรณ์ ประเทศเก๊กประเทศจีนประเทศแก้วนี่ก็เลยอพยพเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย เออ คนไทยก็ดูถูก เอาไปมามันเฮ็ดงานแล้วมัน มันเฮ็ดงานได้แล้วมันเก็บเงินเก็บคำมาล่ะ มันก็พัฒนาไปลงทุน ประเทศนี้มันมักการค้าขาย มันก็เอาหยังอ่ะคานไม้แบกของน่ะเออแบกจังซี่ ไปหาขายนำตรอกซอกซอย เป็นพวกไอ้หมั่นโถเป็นพวกไอ้ขนมจีบซาลาเปาพวกนี้ หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว มันหอบก๋วยเตี๋ยวนี่ ไปขายให้คนไทย คนไทยก็ซื้อก็ญ้อนว่าหยังก็ญ้อนมันถูก อาหารไทยนี่ที่หาซื้อกินนำร้านหมด ก็สามสลึงก็จั่งได้กิน แต่ว่าอาหารจีนสลึงเดียวก็ได้กินเด้ เป็นต้นต้นทุนมันถูก มันมีกรรมวิธีมันรู้จักในการเฮ็ดเส้นเฮ็ด เฮ็ดเส้นเฮ็ดเป็นบะหมี่นี่ คนเจ๊กคนจีน มันได้ได้เปรียบ คนไทยก็ว่ามันแปลกสมัยนั้นบ่รู้จักฮอดเส้นก๋วยเตี๋ยวสมัยนั้น คนไทย คนเจ๊กคนจีนก็มาเลาะขายเลาะขายเก็บเก็บเงินเก็บคำเออก็พัฒนามาเช่าร้าน จากเช่าร้านก็มีธุรกิจธุรกรรมใหญ่ขึ้นมาก็ซื้อร้าน เออซื้อไปซื้อร้านแล้วก็ขยายกิจการให้ลูกให้หลานไปเฮ็ด เฮ็ดให้คนจีนเนี่ยรวย เอาไปมาคนไทยนี่ก็จนว่าเงิด เงิดญ้อนหยังเงิดญ้อนความขยัน จนว่าเขาเจ้า เอ่อจนว่าเขาเจ้ามีตึกมีเรือนมีซาน คนไทยก็สิเลียนแบบเด้บัดทีนี้เออ เห็นตัวอย่างว่าคนเจ๊กคนจีนนี่มันขยัน คนไทยก็สิเลียนแบบบัดทีนี้ การเลียนแบบของคนไทยนี่มันเลียนแบบแบบบ่เอ่อคิดรอบคอบ คือว่าจั่งซั้น มันได้ทุนมาก้อนใหญ่นี่ มันสิสร้างเป็นตึกโลดคนไทย โดยโดยบ่มองว่าอ่าในย่านนั้นเนี่ยสิมีคนมาอุดหนุนบ่บ่มอง แต่ว่าคนเจ๊กคนจีนเนี่ยมันลงทุนเนี่ยมันสิลงทุนอิหยังจักอย่าง เออมันต้องหอบอิหยังอ่ะข้าวของเนี่ยใส่เอ่อไม้คานเนี่ยเลาะขายหม้องใดหม้องใดขายดีมันก็หยุดหม้องนั้น เออหาเช่าร้านอยู่แถวนั้น นี่แหละคนไทยเสียเปรียบคิดบ่ทันจีน ว่าพวกจีนนี่เป็นพวกโง่เออมาเปลี่ยนพวกขี้ข้าคนไทย แต่ว่าซุมื้อนี้เป็นจั่งใด <laughs> คนไทยเป็นขี้ข้าจีนแล้วซุมื้อนี้ <laughs> นี่ล่ะเออ บาดที่นี่คนเจ๊กคนจีนมันล่ะ เออมัน มันขยัน พอจะมันมาอยู่เมืองไทยน่ะมันก็สร้างเป็นไอ้ หมู่บ้าน สร้างเป็นเมือง สร้างเป็นอาณาจักรไปเลยซุมื้อนี้ ไปเห็นอยู่แถวอิหยังอะแถวคนเจ๊กคนจีนอยู่แถวถนนอิหยังอะเยาวราช ปานประเทศหนึ่งโดยอยู่หั่นมีแต่คนเจ๊กคนจีน เออ คนไทยก็ มันมาไอ้ลงทุน ค้าขายร่ำรวย แออัดหลายมันก็ขยายคนเจ๊กคนจีนขยายไปอยู่หม้องหั้นหม้องนี้ไปอยู่ภาคเหนือไปอยู่ภาคใต้ เออ ไปอยู่ภาคอีสาน ก็ไปสร้างความมั่งคั่งให้ภาคเหนือ ไปสร้างความมั่งคั่งให้ภาคอีสานสร้างความมั่งคั่งให้ภาคใต้ คือเขาไปหาเงินเขาฉลาด เออเขาขยัน คนไทยจนว่าขนานนามว่าคนเจ๊กคนจีนนี่ขี้เหนียว เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นเขาเจ้าสิกินเนี่ยเขาเจ้าสิรู้คุณค่าของอาหาร คนไทยมันบ่รู้จักคุณค่าของอาหารกินแล้วก็ถิ้ม ญ้อนว่ามันเหลือเฟือ ซุมื้อนี้เป็นจั่งใด <laughs> ในนาก็สิแทบสิบ่มีปลากิน เออบ่มีฮอดบักหอยสิจับกิน เออทรัพยากรมันก็เริ่มเอ่อแข่งขันญาดกันกิน บัดทีนี้มันพอจะคนจีนนี่ไปอยู่ทางภาคอีสานปั๊บนี่อาตมาสิเว้าในเรื่องหนึ่งให้ฟัง เออไปอยู่ภาคอีสาน สมัยแต่กี้คนอีสานนี่ สิอยู่แบบมักสิอยู่แบบง่ายๆ เออ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แม่นบ่ล่ะ การอยู่การกินบ่มีสารเคมอกเคมี ตั้งแต่ผู้เฒ่าโบราณเว้าสู่ฟังเนาะ เออสิไปหาอยู่สิไปหากินนั่นกินนี่ยามไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่ น้ำท่าบ่ได้ไปหาไกลดอกนำห้วยนั่นแหล้ว เอามือโต่งกินโลด สารเคมีบ่มี ว่าซั้นเดะ <laughs> เอออาตมาก็ทันเดะอาตมาทันอยู่เดะเออ เพราะว่าในสมัยนั้นมันความเจริญมันก็บ่ทันปานใดเออคนเจ๊กคนจีนก็บ่ค่อยหลายปานใด เอออาตมาสิมาทันช่วง ช่วงหนึ่งก็สิ เอ่อรถสีข้าวกำลังเข้ามา เข้ามาแพร่หลาย แต่กี้เนี่ยโอ๊ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่บ่ได้จ้างกันดอก เออข้อยไปเกี่ยวนาเจ้าเจ้าก็ต้องมาเกี่ยวนาข้อยไปจั่งซี้นะ ชีวิตเป็นเด็กน้อยนี่ บัดนี้ไปหาเกี่ยวข้าวนำเพิ่นอาตมาบ่ได้เกี่ยวดอกเออย่างถือคุเนี่ย ย่างนำดากไอ้เขาเจ้าดำไร่ดำนาหรือว่าเกี่ยวข้าวเนี่ย หาเก็บปูนำไอ้คันแท่นานะ โจกก็รวดจุบดึงออกมาใส่คูถัง มื้อนั้นน่ะมื้อนั้นน่ะหาปูได้ถังหนึ่งน่ะดีใจหลาย เออ มันหลาย มันก็ย้อนว่ามันหลาย พอจะได้แล้วก็มาอ้างเด้อบัดนี้อ้างไอ้พวกพี่น้องเจ้าของน่ะโอ้บักหลาคือเก่งแท้บักหลาคือเก่งแท้พะนะ เออเดี๋ยวมื้อนี้แม่สิอ่อมปูสู่กินพะนะเออผู้เจ้าของนา ไปบักหลาไปตักน้ำอยู่สาไม่แม่เด้อไปพะนะ เอาหม้อนี่ไปตักน้ำใส่เอาเอาสาเนี่ยน้ำสาตักลงใส่หม้อ ก็ยื่นใส่ขึ้นก็ยื่นให้อันแม่ใหญ่อันนึงอ่ะ แล้วก็ตั้งใส่เตาเลย บ่ได้มาใส่น้ำถังน้ำบ่ได้ใส่มาบ่ได้มาใส่น้ำถังคือหยังซุมื้อนี้ ก็ย้อนว่าสารเคมีมันหลายแต่กี้สารเคมีแทบสิบ่มี บ่มีเลยล่ะเออ เขาเอาน้ำสาน้ำห้วยล่ะมาต้มปลา <laughs> บาดที่นี่พอจะกินข้าวกินน้ำแล้วก็ใส่อาตมาได้บัดนี้เป็นเด็กน้อย เออไปเอาน้ำกินมาไปเอาน้ำกินมายักมาให้แม่นั่นล่ะพะนะว่า น้ำกินอยู่ไส โอ่งคือบ่มี นั่นเด้อยู่สางเด้ เออ อันพ่อขุดสางไม่หันพะนะว่า ไปตักไม้พอเนี่ย ก็แล่นติ้วโลดเด้อ เอาถังนี่ไปตักน้ำอยู่สาง มากิน หอมเด้บัดนี้น้ำสางนี่มันหอมเด้หอมขี้ดินเด้ <laughs> นี่ล่ะอาตมาสิเว้าถึงวิถีชีวิต บัดนี้พอจะมีพวกคนเจ๊กคนจีนเข้ามาบัดนี้ มันฉลาดมันใส่หัวสมองคิด มันคำนวณว่าคนอีสานเนี่ย เขาเจ้ามักเฮ็ดอิหยัง คนอีสานเนี่ยมักเฮ็ดคนอีสานเนี่ยมักเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ชอบทำไร่ไถนาประมาณนี้นะ <laughs> มันก็หาปุ๋ยมาขายเออ หาปุ๋ยมาขายคนอีสานสมัยกี้เนี่ย ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อย่างดีก็ขี้งัวขี้ควายนั่นแหล้ว กับไอ้พวกไอ้ ที่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยก็มีพวกเอ่อต้นข้าวที่เกี่ยวแล้วเนี่ยก็เป็นปุ๋ยต่อไปเออไถเฮ็ดเป็นปุ๋ยต่อไป ว่าอย่างคนเจ๊กคนจีนหรือว่าระบบทุนนิยมเข้ามา มีพวกยาเอ่อมีพวกปุ๋ยมาหว่านใส่ข้าวใส่นั่นใส่นี่ วิถีชีวิตอีสานก็เลยเปลี่ยนไป น้ำท่าน้ำห้วยน้ำหนองก็ แทบสิบ่กล้ากินซุมื้อนี้มันมีสารเคมี คนเจ๊กคนจีนก็เลยว่าคนประเทศอื่นล่ะเข้ามาเข้ามาลงทุนในภาคอีสาน บาดที่นี่พอจะเข้ามาปั๊บเนี่ย เขาก็ได้ผลงาม เออ มันมียามันมียาฉีด มียาฉีดเขา จากที่เคยตีข้าวซอยกันเนี่ยเนี่ย จะกี้เกี่ยวข้าวมาแล้วก็มาตีข้าวซอยกันนี่เอาขี้ควายมาทาลาน <laughs> บอกกันยังไงซะเอาขี้ควายมาทาลาน ซุมื้อนี้บัดนี้อาตมายุคนั้นเนาะมันมีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาแพร่หลายบัดที่นี้เริ่มเข้ามา ก็เลยใส่รถเกี่ยวเอ้ยก็บ่แม่นก็เลยใส่รถสีข้าว บอกเรื่องรถสีข้าวก่อน บ่ได้ตีคือเก่า สีข้าวนี่ไปโดดกองเฟียงเล่นพุ่นสมัยกี้ <laughs> เออใส่รถสีข้าวจากจากที่การตีข้าวมาก็ก็เริ่มสิบ่ยั่ง ในระยะหนึ่งต่อมาก็รถเกี่ยวข้าวเข้ามา คนเกี่ยวข้าวก็บ่มี มีกับเขามีมีก็เอาเฉพาะนาเจ้าของ คันไปจ้างมามันบ่มันบ่ไอ้หยังเขาเอิ้นว่าจั่งใด กำไรแทบสิบ่มี เพราะว่าหยังปุ๋ยมันแพง ส่วนสิไปจ้างคนเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวนาเจ้าของอย่างขี้ร้ายก็สามร้อยห้าสิบเด้อเกี่ยวข้าวซุมื้อนี้ ก็ยังว่าขี้ร้ายเด้สามร้อยห้าสิบ บัดนี้เขาเลยเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวซะเออ รถเกี่ยวมาเกี่ยวกันเขาไร่หนึ่งเท่าใดก็หือไร่ไร่ละเจ็ดร้อยบ่ อาตมาก็ จำบ่ค่อยได้ไร่หนึ่งเจ็ดร้อยหรือหกร้อยหรือเจ็ดร้อย คันมีสิบไร่ก็เสียเจ็ดพัน คันสิมัวจ้างจ้างคนมาเกี่ยวข้าวซอยเจ้าของนี่ อย่างขี้ร้ายก็ต้องจ้างห้าหกคน คนละสามร้อยก็ตีลงไปสามร้อยห้าสิบมาตีลงไปดู <laughs> ส่วนสิเกี่ยวข้าวแล้วนี่จักมื้อสามสี่มื้อ แล้วรถเกี่ยวนี่บูคราวเดียว เออ คนเกี่ยวข้าวก็แทบสิบ่มี ต่อไปเนี่ยอาตมาเห็นเนี่ย เริ่มเห็นเข้ามาเด้ไอ้ คนตัดอ้อยก็สิบ่มีเด้ เอารถตัดเลยบูเลยบัดทีนี้ คนไทยเฮาเฮาก็ต้องพยายามปรับตัวเจ้าของ เออ พยายามปรับตัวเจ้าของให้ไปเฮ็ดงานอยู่เอ่อในเมืองเฮ็ดงานอยู่เมืองหลวง เพราะว่าหยังเพราะว่าแรงงานการสิใช้แรงงานอยู่แถบนี้มันแทบสิบ่มี เพราะคนไทยสิใช้เทคเทคโนโลยีหลาย แต่แต่หว่านปุ๋ยยังใช้โดรนเนาะ มันสิเหลือให้เฮ็ดมันสิเหลือให้คนไทยเฮ็ดหยังน่ะ แต่แต่หว่านปุ๋ยยังใช้โดรน ปลูกข้าวยังใช้รถ ซุมื้อนี้หว่านเอาโลดบ่มาบ่มีดอกเป็นแถวเป็นแถว เออเฮาก็ต้องปรับตัวใส่มันใส่ความทันสมัยใส่ความเจริญ คนไทยก็ต้องไปเฮ็ดงานอยู่ไกลๆ อยู่แถบเมืองหลวง กว่าจะได้เงินเข้ามา นี่ล่ะ บัดนี้ปัจจุบัน ปัจจุบันนี่สิบ่พื้นประเทศจีนเนี่ยปัจจุบันนี่ เป็นประเทศที่พัฒนา เป็นประเทศที่ร่ำรวย มันมีคนเจ๊กคนจีนอยู่แถบทั่วโลกทั่วทุกมุมโลกว่าต่อไป เออไปสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศนั้นแล้วก็ดึงดูดเงินเข้าประเทศจีน เออ สังเกตว่าประเทศจีนมันสิสร้างหยังมันมีแต่สร้างทางใหญ่ๆเออ ตั้งแต่ถนนหนทางนี่มีถนนมีภูเขาตันนี่มีภูเขาตันอยู่ทางหน้า มันเจาะอุโมงค์ แต่ว่าคนไทยนี่หลบภูเขาเด้แวบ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 อยู่นี่ คนเจ๊กคนจีนมันเจาะเลย เออสะพานมีสะพานมีแต่สะพานใหญ่ๆสูงๆถนนเขาเนี่ยถนนเขาเนี่ยห้าสิบกว่าเลน อยู่ในเมืองหลวง จักแม่นสิแม่น <laughs> จักแม่นบ่แม่นเออเมืองหลวงประมาณสามสิบเลน อย่างขี้ไล่ เออเป็นประเทศที่จากที่เคยเอ่ออิหยังล่ะ จากที่เคยบ่สามัคคีกัน ประเทศจีนก็เป็นปึกเป็นแผ่น จะกี้ชิงอำนาจกันต่างฝ่ายต่างชิงอำนาจซุมื้อนี้กฎหมายจีนมันแฮง ไผสิมาคอร์รัปชันอิหยังเนี่ยเขาเจ้าสั่งประเขาเจ้าสั่งประหารโลด เออกฎคันมันคันกฎหมายมันแฮง คันมันถึงในจุดนั้นน่ะ คันศาลสั่งประหารก็ตายอย่างเดียว การคอร์รัปชันนี่ก็เลยบ่มี เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาเจ้าสิให้พวกที่เอ่อเป็นพวกข้าราชการเนี่ย เอ่อทำหน้าที่เป็นตำรวจหรือว่าเป็นหยังเนี่ยเขาเจ้าสิให้เงินหลาย ให้เงินเดือนหลาย เออจนว่าบ่อยากสิคอร์รัปชันเพราะว่ามันพออยู่พอกิน แต่ว่าคนไทยอิหยังเออการคอร์รัปชันยังยังอยู่ ประเทศนี้ก็เลย อยู่เจ้าหม่องเก่า เออเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอาตมาได้ยินมาตั้งแต่เด็กน้อยว่า คำว่าประเทศกำลังพัฒนา บ่พัฒนาจักเที่ย จนว่าประเทศสิงจนว่าประเทศสิงคโปร์มาเลเซียนี่แซง จักหน่อยสิแพ้ฮอดเวียดนามถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อ มันอยู่แต่จุดเก่า คันคนไทยนี่บ่คอร์รัปชัน ประเทศไทยนี่บ่คอร์รัปชัน คันแล้วก็คนไทยเป็นปึกเป็นแผ่น ต่างฝ่ายก็ต่างยอมรับ ผลของการชนะซึ่งกันและกันนี่ มันสิมันสิเจริญ ผู้ใดขึ้นมาเป็นนายกก็ประท้วงอยู่บ่เซา เออกูบ่มักฝ่ายหนึ่งก็ว่าบ่มัก เอาไปมาขับไล่ขับไล่ขึ้นมาขึ้นมาอีกคนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็บ่มักอีกบัดนี้ มันก็เลยแตกซึ่งสามัคคีกัน คันคนไทยสามัคคีกันเนี่ยโอ้ย ซุมื้อนี้บ่แม่นมันบ่แม่นสิเป็นอเมริกาสองแล้วบ่ <laughs> เออคนไทย คนไทยยังยากจนเออ สิเฮ็ดจั่งใดให้คนไทยมีอยู่มีกิน เออ ก็ให้ก็ให้ผู้นำนี่ พิจารณาเออ เอา อาตมาสิสรุปเลยว่า ประเทศจีนนี่มีแม่น้ำสามสายในการหล่อเลี้ยงประเทศสำคัญเด้เออทรัพยากรเขาก็ เอามาเพิ่ม เป็นการปลูกเป็นการเลี้ยง คือหมูประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีหมูเลี้ยงที่หลายที่สุดในโลก เป็นหมูประเทศที่มีหมูหลายที่สุดในโลกประเทศจีน เลี้ยงหมูเก่ง หรือว่าสิเป็นอิหยังอ่ะ ในการค้าขายเขาส่งออกต่างประเทศอันนั้นอันนี้ ตั้งแต่บักพริกก็ยังมีประโยชน์บักพริกทอดบักพริกหยังอาตมาก็กินอยู่เออว่าแซ่บดี <laughs> ว่าเป็นของเจ๊กคนของจีนนี่ล่ะแต่ว่าอาตมาสั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวสั่งประเทศจีน คือมันเห็นแก่ตัว มันเห็นแก่กำไร มันบ่คิดถึงผลข้าง ต่างประเทศ แนวใดว่าจักว่าอาตมาไปจำพรรษาอยู่ทางจังหวัดหนองคายอยู่ปีหนึ่ง คือสองสามปีสองปี ขนาดหน้าฝนน่ะแม่น้ำโขงยังแห้งแล้งอยู่ ก็ยังแห้งอยู่น้ำขนาดหน้าฝนเด้นี่ เป็นหยังคือว่าซั่นก็ย้อนว่ามันสร้างเขื่อนกั้น หน้าหน้าฝนนี่แห้งแล้ง คนลาวอยู่ฝั่งพุ่นได้หาบกระตามาขายของอยู่ฝั่งไทยบ่ได้ใส่เรือเด้บ่ได้ใส่เรือเด้ ย่างพามาเลย <laughs> ขี้ดินเออขึ้นฝั่งมาเลยเออ บัดยามหน้าร้อนหน้าแห้งแล้งกับน้ำท่วม เนี่ยเป็นหยังคือน้ำท่วมประเทศจีนถือวาตภัย เออน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองมันก็ปล่อยน้ำมาเต็มที่เลยบัดนี้ มันบ่คิดถึงผลลัพธ์เออของประเทศเออใต้น้ำ ประเทศไทยขนาดหน้าแล้งน้ำท่วมเอาคิดเบิ่งเอาอาตมาจำความได้ว่าได้บิณฑบาตบูน้ำอยู่ <laughs> ได้บิณฑบาตบูน้ำ เออ บาดที่นี่พวกประเทศอยู่ข้างล่างนี่ทั้งหลายประเทศพม่าหรือว่าไทยลาวกัมพูชาเวียดนาม ก็ไปฟ้อง ยู เอ็น เฮ็ดหยังมันได้บัดนี้ เฮ็ดหยังบ่ได้ ฟ้องก็ฟ้องไป มันบางทีเลย นี่ล่ะอาตมาบ่มักหม่องนี่ล่ะ